สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งครับผมแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับ ใส่กับกระบะไททันพัท4ประตูครับผม คันนี้เป็นงาน built-in restore ครับผมทำสีใหม่ ด้านท้ายลูกกุญแจล็อก ด้านบนไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋งครับ ภายในติดตั้งเป็นชุดแคมหนีบกระบะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกผ้าภายในเป็นสีดำ สีดำแบบนี้เลย นี่ก็ถอดหูล็อกตัวเดิมออกแล้วก็ใส่ตามตำแหน่งเดิมได้เลยครับผมไม่เจาะตัวถังรถไม่เสียตัวรถครับ ด้านท้ายลูกกุญแจล็อกใช้งานง่ายๆ เปิดก็เป็นโช้คอัพขึ้นสองข้าง ส่งงานอีกหนึ่งคันครับผมฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผมไททัน4ประตูครับ สวยงามเข้ารูปตรงรุ่นครับ